กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสีพาไปตามแนวทาง รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยกับปู่สี่หนึ่งเด้อนะครับ รัฐบาลไทยปู่สี่หนึ่งกะบ่ได้ว่าขี้ริ้วขี้เลพี่น้องนะครับ แนวทางเพิ่นกะมาดี ตั้งใจแม่นยำบ่ผิดหวังพี่น้องนะครับบ่ผิดหวังดอกนะครับ แนวทางเพิ่นนะครับเนาะจักสิเป็นตัวใดจักสิเป็นแนวใดพี่น้อง วันที่หนึ่งธันวา สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปรุ่นไปเบิ่งไปพิจารณากันได้เลยว่า ปู่เพิ่นเอาแนวทางหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เพิ่นอุตส่าห์เอาแนวทางมาฝากแล้ว พี่น้องบ่เอาได้จังใดพี่น้อง ปู่บอกว่าหกล้านสิบสองล้านสามสิบล้านพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องตั้งใจนะครับ เพราะว่าลาวพัฒนาออกวันที่สี่เด้อพี่น้องวันจันทร์ที่สองไม่มีแล้ว เป็นวันชาติลาวเพิ่นเลยบ่ออกพี่น้องเฮาก็ต้องมาตั้งใจมาเน้นมาพิจารณาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันลอตเตอรี่กันพี่น้องนะครับพามันถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะเว้าบ่ได้พี่น้องวาสนาแต่ละคนบ่คือกัน จังได้ก็สร้างขอให้ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี พอใจดีถือรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมส่งซิกทักหาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลขไทย นี่เด้อพี่น้องเด้อให้มันถือหกโตนะครับ เอาพี่น้องมาพบมาพ้อกับปู่สี่หนึ่งกันเดี๋ยวใส่วันที่กันพี่น้องวันที่ วันที่หนึ่งธันวาเด้อนะครับวันที่หนึ่งธันวา หนึ่งธันวาเนาะ สองห้า หกเจ็ดพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทย พี่น้องติดตามเรื่อยๆพี่น้องได้สิรู้เองพี่น้องว่าเพิ่นเก่งบ่เก่งเนาะ แนวทางเพิ่นแม่นยำบ่พี่น้องแค่กดติดตามไว้นะพี่น้องสิได้เห็นคลิปเพิ่นเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องรัฐบาลไทยปู่สี่หนึ่ง อย่าลืมพี่น้องนะครับแค่กดไลค์กดแชร์บ่เมื่อยดอกพี่น้องนะครับเนาะ แค่มือจิ้มเข้าไปก็เออได้แนวทางเพิ่นแล้วองสิพี่น้องนะครับ เนาะ แนวทางของเพิ่นก็บ่ได้ขี้ริ้วขี้เล่พี่น้อง เก่งสู้อาจารย์พี่น้องนะครับทั้งช่องพอใจดีให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งย้อนหลังบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งให้พี่น้องไปพิจารณากันว่าจริงหรือบ่จริงพี่น้องแค่เจ็ดสำนัก เจ็ดอาจารย์พี่น้องแนวทางหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้องมือสุดท้ายฟันธงให้คือเก่าพี่น้องฟันธงให้เหมือนเดิมนะครับฟันธงให้เหมือนเดิมสำหรับบวาไทยบวาลาวพี่น้องได้เบิ่งกันแน่นอนได้ลุ้นกันแน่นอนพี่น้องนะครับเอาพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่าง ห้า หก อันนี้คือแนวทางของเพิ่นพี่น้องเนาะ แนวทางของเพิ่นเด้อแต่บ่รู้ว่าเข้าหรือหลุดบ่มีผู้ใดทราบได้พี่น้องนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้าเนาะว่าแนวทางเพิ่นสิมาตัวใดเข้าตัวใดพี่น้องนะครับอันนี้คือแนวทาง อันที่สวยสดงดงามที่เพิ่นจัดไว้ให้ นะครับกับแนวทางลอตเตอรี่รัฐบาลไทย ไม่สนับสนุนบนดินใต้ดินนะครับ ให้ สนับสนุน อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาดูปู่สี่หนึ่งจับคู่เนาะจับคู่อย่างพี่น้อง ของปู่สี่หนึ่งนะครับ แนวทางของปู่สี่หนึ่งเนาะ นะครับจับคู่ ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า นี่คือแนวทางของปู่สี่หนึ่งพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สี่หนึ่งเด้อ ถึกตาถึกใจกระจัดพี่น้องคัดกระพันไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่ว่ากันเนาะ ต่อมาชุดที่สอง ชุดที่สองของปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับ หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด หก เก้า นี่คือแนวทางอันสวยสดงดงามของปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านบ่ว่ากันเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้ดอกพี่น้องว่าออกตัวใดมาตัวใดพี่น้องนะครับ เป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอปูสี่หนึ่งไว้พี่น้อง แคปหน้าจอแล้วได้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูสี่หนึ่งกันหลายๆพี่น้องแนวทางเพิ่นสิเป็นจังได ให้พี่น้องกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งแจ้งเตือนไว้เพิ่นลงไว้ปุ๊บสิได้เห็นทันทีพี่น้องมันสิบ่ได้ค้นหานะครับแนวทางของเพิ่นสิเข้าหรือสิหลุดวันที่หนึ่งท่านว่ารู้กันพี่น้องน่าติดตามบ่เนาะพี่น้องเนาะน่า เอาเป็น แนวทางไว้ตลอดบ่หรือจังใดอยู่กับพี่กับน้อง ที่พี่น้องสิให้ความหวัง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องไว้ใจได้พอใจดีการันตีพี่น้องไว้ใจได้แนวทางเพิ่นเก่งอีหลีพี่น้องบ่รู้ว่าอาจารย์ได้สิเข้าเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูซีหนึ่งกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะ นะครับแนวทางเพิ่นนั่งเฮ็ดกับเมื่อยเติบพี่น้องนะครับเตือสิได้มาเป็นตนเป็นโต เอาจังได้ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องแคปหน้าจอได้แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ